คำเตือนคลิปนี้ไม่มีคำเตือนหรอกเว้ยเพราะเนื้อหาไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นใครจะดูก็ได้ดูเลยแล้วก็เรียกเพื่อนมาดูแล้วก็จะเยี่ยมมากเลยอย่าลืมนะ
สำหรับใครที่ยังไม่กดแจ้งเตือนกดติดตามแล้วก็ไปกดกระดิ่งตรงนี้ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลย
ก็ขอกราบสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่กาย Channel นะฮะหรือช่อง The Guy นั่นเองนะครับผมวันนี้พี่ก็มีนี่เลยครับผม กระหล่ำปลานะฮะ <laughs> พูดผิดเขาเรียกว่ากระหล่ำปลีเขาเรียกว่ากระหล่ำปีนั่นเองนะ โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะไปทำการทดลองนะฮะจุดมันใส่ลูกประทัดอีกแล้วไม่มีอะไรจะทำครับผม ก็มีแต่ลูกประทัดนั่นแหละโอเค เอาเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มทดลองกันเลยครับผมเดี๋ยวพี่เดินเอาลูกประทัดแป๊บหนึ่งนะ โน่นมันอยู่ข้างหน้าเรานี่ เห็นไหมครับนี่คือลูกประทัดเรา <laughs> เอากองไว้นะฮะ โอเคพี่หล่อป่ะ เฮ้ยไปถามคนดูอย่างนี้ได้ไงวะโอเคเราไม่หล่อเรารู้ โอเค นี่ก็คือกระหล่ำปีนะครับผมนี่ขอตั้งกล้องไว้อย่างนี้นะ พี่บึ้ง อะไรเดีย ทำคลิปเป็นครั้งแรกแบบว่าให้เห็นหน้าเห็นตากันมันก็จะเขินๆหน่อยนะแต่ว่าก็ทำมาหลายคลิปแล้ว เลิกเขินไปแล้วนี่ก็คือ ไอ้นี่นะ กระหล่ำปี แล้วนี่ก็คือ ประทัดไล่นกนั่นเองนะครับโอเคหากเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทดลองกันเลยครับชมกันเลย สิ่งที่เราต้องมีในวันนี้ก็คือนี่เลยครับผมกระหล่ำปีหัวใหญ่เลยนะนี่คือกระหล่ำปีหัวใหญ่ โอเคหลังจากนั้นเราก็จะใช้ไม้แหลมนะฮะเจาะรูตรงนี้นะครับเจาะรูตรงกลางนะ เพื่อเราจะได้ ใส่เจ้าประทัดลูกบอลลงไปได้นะครับ กระหล่ำปี แถวตลาดเยอะแยะนะพี่ก็เลยซื้อมาทดลองเลยดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมใครที่อยากให้พี่ทำคลิปอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ บอกเฮ้ยพี่ผมอยากให้พี่ทำคลิปไอเนี้ยทำคลิปไอเนี้ยทำคลิปไอเนี้ยนะโอเคถ้ามันไม่รุนแรงเกินไปพี่ก็จะทำให้น้องๆนะครับ โอเค โอ้มันไม่เป็นรูเลยนะ <laughs> เดี๋ยวพี่ขอแต่งเติมสักหน่อยนะครับผม น้องๆท่านใดนะครับผมที่กดเข้ามาดูคลิปพี่ก็ถือว่า น้องๆดีมากเลยนะ ก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป นี่นะครับผมประทัดลูกบอลนะฮะเขาบอกว่าห้าม กำหรือถือไว้ในมือนะฮะ แล้วก็คำที่สองก็คือใช้อยู่ในความควบคุมของผู้ใหญ่นะฮะ เฮ้ยเอาควบคุมของอบตไม่ได้หรอวะ ใช้ในที่โล่งกว้างกระดังแจ้งนะฮะ โอเคแล้วคุณสมบัติที่พี่ได้มาเล่นวันนี้ก็คือ ดูนี่สิครับ ครบถ้วนนะฮะพี่ไม่มีคำว่าผิดพลาดนะ เขาบอกว่าในที่โล่งกว้างแจ้งด้วยนะนี่ก็คือโคตรโล่งเลยนะน้องๆ โอเค เราก็มาเล่นที่โล่งๆนะถ้าน้องๆซื้อไปเล่นก็เล่นที่โล่งๆนะครับผม มันจะดีนะฮะแล้วก็อย่าไปจุดใส่บ้านใครนะ โอเค โอเคเดี๋ยวพี่จะให้มาดูนะตอนว่าพี่ถือมันจะหล่อขนาดไหนนะโอเค พี่ขอกลับกล้องเลยนะโอเคครับผมพี่มีกล้องเดียวนะครับน้องๆนี่เห็นไหมครับ มันก็จะออกมาประมาณนี้เห็นไหมมีใครเห็นไหมว่ามันอยู่ข้างในเห็นไหม นี่คือเจ้าลูกประทัดนะ เห็นไหมครับมองเห็นไหมเห็นชัดๆไหมเห็นไหม เห็นไหมครับนี่เห็นไหมโอเคถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทดลองจุดกันเลยครับผมชมกันเลย เดี๋ยวพี่จะไปหาสถานที่ก่อนนะ ขอตั้งมันไว้ตรงไหนดีอ่ะเพราะว่า โอเคพี่ขอกลับกล้องดีกว่าอย่างนี้มันมองไม่เห็นนะน้องๆจะมองไม่เห็นว่าพี่เดินไปไหนโอเคเดี๋ยวรอบนี้จะพาน้องๆไปเล่นกลางแม่น้ำในทุ่งนานะ ไม่รู้ว่ามันจะมีปิงหรือเปล่า โอ้ดูดิสิ โอ้พี่จะหนีทันไหมเนี่ย โอเค พี่จะจุดกลางน้ำนะน้องๆโอเค เจอที่แล้วนี่เราก็จะวางไว้ตรงนี้นะครับ เห็นไหมน้องๆเห็นไหม พี่จะตั้งกล้องอยู่ประมาณนี้นะ วันนี้คือตั้งกล้องในน้ำเลยนะ โทรศัพท์ตกนี่บรรลัยโลกเลยนะครับผม อุ้ยเดี๋ยวพี่ขอตั้งกล้องดีๆก่อน โอเคโอ้ได้แล้วได้แล้ว โอ้ เอาหากพร้อมแล้วเตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวนะครับน้องๆเตรียมตัวนะ 1 2ว้าว โอ้ โอ้ดีนะกล้องไม่ล้มครับผม โอ้ ดูนั่นสิดูนั่นสิ โอ้ โอ้สุดยอดไปเลยนะ โอ้กระหล่ำนะกลายเป็นเหมือนดอกบัวเลยนะดูนี่สิทุกคน โอ้ โอ้พระเจ้ายอดไปเลย โอ้ โอเค ดูกระหล่ำดินี่คือเศษเจ้าประทัดลูกบอลนะครับ โอเค โหดูมองแบบไม่เหลือซากเลยนะ ก็ยังเหลืออยู่นะอย่าบอกว่าไม่เหลือนะเหลือซากอยู่นะ ดีนะเมื่อกี้พี่วิ่งไม่เตะกล้องนะครับผม โอเคเดี๋ยวพี่พาไปดูใน slow motion แล้วเราก็จะไปทำคลิปต่อไปกันนะ โอเคไปชมกันเลย โอเคครับน้องๆเป็นยังไงกันบ้างครับผมนี่ก็คือเศษซากของมันนะโอเค หากใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปโอ้ยลุยน้ำเย็นจังเลยแต่ไม่รู้ว่ามันมีปิงหรือเปล่านะ โอ้ย โอ้ยหามึงตกใจหมด โอเค จบคลิปนี้แล้วพี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะพี่ก็บอกไปหลายทีแล้วนะว่าน้องๆท่านใดที่อยากจะขอคลิปให้พี่ทำอะไรนะฮะก็อย่าลืมเม้นไว้ใต้คอมเมนต์เลยเดี๋ยวพี่จะทำให้นะฮะ โอเคจบคลิปนี้แล้ว โอ้ย ปากพันกันครับผมมันเหนื่อยโอเคจบคลิปนี้แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย ไปแล้ว